ติใช่ไหมโช้คน้ำมันหรือโช้คอะไรเนี่ย
ธรรมดา
นะ มาถามได้นะพี่ทัศน์ลองหน่อยดีกว่านี่10,000 เดียวเนี่ย จานหน้า3ใบจานหลัง7นะฮะ คือทำไมผมถึงอยากให้พี่ทัศน์ลองอ่ะเพราะน้ำหนัก80อ่ะ ลูกค้าเนี่ยบางคนหนักไม่ถึงนะ129เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ดิสเบรกเนาะ นี่ลองให้พี่ทัศน์ปั่นเนี่ยปั่นได้ไหมเนี่ย นะ
พอปั่นไม่ค่อยแข็งครับ
นี่ โอ้เดี๋ยวโอ้โหนี่ ไม่ใช่ยุบแล้วยุบเลยนะยุบแล้วเด้งใช่ไหม
<laughs> ดูเด้งครับ
ไม่ใช่ว่ายุบแล้ววุบหายไปเลยนะนี่ดูนี่
ครับ
เป็นไงล่ะหนัก80ลองมาลองดูนะฮะ นี่ ตรงนี้ลองปั่นได้นะตรงนี้โซนนี้นะเป็นโซนที่ไม่ได้ติดถนนใหญ่นะโซนข้างในเนาะ โอ้โหเบาโอ้โหแม่โยกเลยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย โอ้โหนิ่มไหม
นิ่มครับ
129เลยนะแต่ว่าดีนะเพราะว่าโอ้ยของยางเคนด้าเลยเนี่ย ข้างหลังเป็นอะไร เคนด้าเหมือนกันเนาะโอ้ยางเคนด้าเลยเนี่ยดอกยางยังดีอยู่เลยอะ
ครับ
ดิสเบรกนะฮะ ก็คือว่าซ่อนสายด้วยก็คือ หายากนะที่129ส่วนใหญ่จะเฟรมใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เฟรมคันนี้เนี่ยไซส์ M เองนะฮะ สูง160กว่าปั่นสบายๆนะผมว่า
ก็สูงก็ได้เหมือนกันก็
เกียร์
สูงขึ้นได้
ฮะ เอาสูงไหนเอาสูงได้เยอะเลยนะ
แต่เท่านี้
แล้วเกียร์เป็นไงไหมฮะเกียร์
เดี๋ยวก็ใช้ได้ครับ
เหรอ
เกียร์น้อย
โหนี่จานเบลเลอร์เลยนะเนี่ย
ครับ
โหจานดำด้วยนะฮะนี่นะฮะชิโน่ทัวนี่นะ เป็นลูกรอกใหญ่เลยนะ
ครับ
ลูกรอกใหญ่นะฮะ เขาบอกว่าเข้ามาอย่างนี้เรื่อยๆนะ มีอีกหลายคันนะบางคนบอกว่าเฮ้ยโอ้โห เข้ามาปุ๊บไปปั๊บมันยังมีหลายคันนะตรงนู้นมีเบียงชี่ด้วยนะ
ครับ
มีเบียงชี่แล้วมีคันไหนอีกอะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
นะเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้เริ่มเอาเสือภูเขาเข้ามาแล้ว
เข้ามาเรื่อย
นอกจากกระแสตอบรับที่ดีนะเพราะว่า ขายเสือหมอบก็จริงอ่ะแต่ตอนเสือภูเขาเข้ามาทีไรไม่ค่อยเหลือนะ
ๆไม่เหลือ